สุข ทุกข์ ที่เราได้ประสบมาแล้วทุกๆรูปแบบ ภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายเห็นทุกขติบุรุษ ผู้มีมือและเท้าไม่สมประกอบ หรือเห็นบุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยความสุข มีบริวารคอยรับใช้ พึงลงสันนิษฐานในบุคคลนี้ว่า เราทั้งหลายก็เคยเสวยทุกข์ หรือเสวยสุข เห็นปานนี้มาแล้วโดยกาลนานนี้ สัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นมารดา สัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นบิดา สัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นพี่ชายน้องชาย สัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นพี่สาวน้องสาว สัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นบุตร สัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นธิดา โดยกาลนานนี้มิใช่หาได้ง่ายเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่เจ็ด ฆราวาสชั้นเลิศ หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง